ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการ ทำบุญฟังธรรมโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ สาธุ วางมือลง เก้าโมงเสร็จเสร็จ ก็ยังไม่สายเท่าไรหรอก วันนี้เราก็จะได้ แห่พระธาตุ ไปทำบุญแต่ละวัดแต่ละวัดแต่ละบ้าน สี่วัน วันนี้วันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง การที่เราได้ไปเนี่ยมันได้เป็น เป็นอะไรที่ให้เกิดประโยชน์เพิ่มขึ้น เวลาเท่ากันแต่มันไม่เท่ากันเนี่ย อย่างหลายคนที่ มีโอกาสได้ไปธุดงค์ก็ดีไปอินเดียก็ดี อย่างพวกเราไปธรรมยาตรา เดินไปพระธาตุพนม สิบวัน แต่ว่าเราเดินผ่านหมู่บ้าน จะเรียกว่าเป็นร้อยหมู่บ้านผ่านผู้คนเป็นหมื่น แล้วก็ผ่านสถานที่สำคัญสำคัญ สิบวัน แต่มีเรื่องเล่ามีสตอรี่มีอะไรที่แบบ ให้เราได้ จดจำแล้วก็ทำให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ แม้แต่เมื่อไม่นานเนี่ยไปอินเดีย ทั้งพระคุณเจ้าทั้งคุณยาย ไปไม่ถึงเดือน คุณยายไปสิบวัน บางคนก็ไปสิบกว่าวัน เมื่อเช้าเนี่ยอาตมาก็ไป ดูโปรแกรมกำลังเคลียร์โปรแกรม ยังคิดในใจอยู่ว่า ก่อนเข้าพรรษาพาแม่ใหญ่ไปอินเดียอีกสักว่า บุญแล้วเพิ่น ไหนใครจะไปบ้างยกมือขึ้น เม็ดซีหลี บ่มีเงิน อันนี้พูดเล่นหรอก แต่ว่าอาจจะไปจริงๆก็ได้นะ มีบางคนจะไปบวช จะไปจำพรรษาอินเดียก็มี อันนี้ถือว่าเป็น อะไรที่เราได้เห็น ซุ่มหนึ่งก็กำลังเอาไปใส่หนีวังเสา ก็ยังดีอยู่ยังได้ใส่หนีอยู่ ที่จริงก็เป็นอะไรที่เราให้โอกาสตนเอง การแสวงหาเนี่ยมันเป็นทางที่จะนำพาให้เกิดความเจริญ ถ้าเราไม่ไปถ้าเราไม่ออกจากบ้านไม่ออกจากวัด เราก็ไม่เห็น ไม่รู้ไม่ได้ยิน การที่เราจะมีความรู้การที่เราจะได้ประโยชน์หรือว่าทำให้เกิดคุณค่านี่ คือมันต้องแสวงหา แสวงหาภายนอกแสวงหาภายใน แสวงหาอยู่กับที่ แสวงหาในการเดินทาง แต่ว่าต้องแสวงหา ก็คือต้องพัฒนา ต้องเรียนต้องให้รู้ และให้รู้จักคิด แล้วก็ให้นำไปปฏิบัติ จะได้บ้างไม่ได้บ้าง จะดีหรือว่าไม่ดีจะถูกจะผิด สิ่งที่สำคัญคือเราได้ทำ คือเราได้แบบ ทดสอบ สิ่งเหล่านี้มันเป็นบทเรียนนะจะเรียกว่าเป็นกรณีศึกษา อย่างหลายคนที่เขามีความรู้เนี่ย ทำอย่างไรเขาจะมีความรู้เขาก็ต้องเรียนนะ นักเรียนจะมีความรู้ ก็ต้องไปเรียนที่โรงเรียน บางคนไปเรียนตั้งแต่อนุบาลนะ ไปเด็กก่อนเกณฑ์ก็มีไปอนุบาลก็มี ไปเรียนประถมเรียนมัธยม อยากมีความรู้เพิ่มขึ้นก็ต้องไปเรียนปริญญา อยากมีความรู้เพิ่มขึ้นก็ปริญญาโทปริญญาเอก อยากมีประสบการณ์มากขึ้น ก็ต้องออกแสวงหา การที่เราออกแสวงหานี่มันได้เห็นมันได้รู้มันได้คิด แล้วมันก็พิจารณาไปในตัว สุดท้ายเราก็สามารถที่จะสรุปประเมิน แล้วก็เลือกเอาสิ่งที่ดี เลือกเอาสิ่งที่ถูก หรือว่าไปแสวงหาในสถานที่ที่ถูกสถานที่ที่ดี ความเจริญก็จะเกิดขึ้น หลายคนที่อยู่บ้านนอกแต่เป็นรวยในเมือง หลายคนที่เป็นลูกชาวนา แต่กลายเป็นคนมีวาสนาเหมือนว่าวาสนาวาสนานะ อันนั้นเป็นการแสวงหาการสร้างการพัฒนาของเขา เขาก็เลยวาสนาดี ลูกชาวนาก็กลายเป็นคนใหญ่คนโตกลายเป็นนายอำเภอกลายเป็นผู้ว่า หรือว่าสูงกว่านั้นก็มี ถ้าเขายังอยู่กับที่เขาจะได้เป็นไหมล่ะ ถ้าเขาไม่ออกไปศึกษาเขาจะได้มีความรู้ไหม บุญก็เหมือนกัน พวกเรานี่ก็เอาทั้งภายนอก เอาทั้งภายใน บุญที่อยู่ภายใน เราก็ภาวนาพิจารณาจิตใจตนเอง จะอยู่วัดก็ดี หรือว่าจะอยู่ไหนก็แล้วแต่ ในจิตใจเรา ในตัวเรา ในการกระทำในการพูดในการคิด ที่เราจะต้องเอาประโยชน์ให้ได้ ทำก็ให้ทำดีตัวเรานี่ เราสามารถพาตัวเราทำดีได้ คนอื่นจะมาบังคับเราบางทีมันโอ้มันยากอยู่เด้ จะมาให้เราไปทำชั่วหรือว่าจะให้เราไปทำดี คนอื่นก็ไม่สามารถบังคับเราได้เท่ากับตัวเราเอง แต่เราไม่ชอบบังคับตนเอง เราก็ให้คนอื่นบังคับบางที บางทีเราไม่ด่าตนเองจนคนอื่นมาด่าเรา บางครั้งเราไม่ตำหนิตนเองจนคนอื่นตำหนิเรา บางครั้ง เราไม่รู้จักหาทางพ้นทุกข์ จนบางครั้งต้องอาศัยคนอื่น ในการที่จะพาให้เราพ้นทุกข์ เหมือนบางทีเราไม่รู้จักหาเงินไม่รู้จักทำงาน จนสุดท้ายเราต้องไปอาศัยคนอื่นไปยืมเงินคนอื่นใช้ ไปอาศัยคนอื่นอยู่ ไปอาศัยคนอื่นให้เขาช่วยเหลือดูแล แต่ถ้าเราช่วยเหลือตนเองตั้งแต่เบื้องต้น ทำให้ตนเองไม่ต้องลำบากไม่ต้องทุกข์ เราก็ไม่ต้องอาศัยคนอื่นมาช่วยให้เราพ้นทุกข์ ทำให้ตนเองดีก็ไม่ต้องอาศัยคนอื่นมาช่วยมาบอกให้เราดี บอกตนเองเตือนตนเองตำหนิตนเองหรือแม้แต่ด่าตนเอง เราก็สามารถที่จะพัฒนาตนเอง ดีกว่าให้คนอื่นมาว่า ดีกว่าให้คนอื่นมาตำหนิ ดีกว่าคนอื่นเข้ามาดูถูกหรือว่าเข้ามาด่าเรา เพราะถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะโกรธเขาเราก็จะเกลียดเขาเราก็จะไม่พอใจเขา ชีวิตเราบางครั้งก็เลยแบบ ไม่สามารถที่จะมีความสุขหรือว่าพ้นทุกข์ได้เพราะเรา ไม่แสวงหา จะให้คนอื่นแสวงหาให้ เพราะเราไม่เตือนตนเองจะให้คนอื่นมาเตือนเรา เพราะเราไม่ตำหนิตนเองจะให้คนอื่นมาตำหนิเรา หรือว่าสุดท้ายเราก็ แทนที่จะว่าตนเองด่าตนเองกลายเป็นคนอื่นมาด่าเรามาว่าเรา เราก็เลยแบบเหมือนถูกดูถูก เราก็เลยกลายเป็นคนแบบ ไม่มีคุณค่า ไม่มีความสำคัญไม่น่าเคารพ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ การกระทำอะไรแต่ละวันแต่ละวันนี่ภายในเราก็ศึกษา พัฒนาตนเองด้วยธรรม ภายนอกเราก็ไปหาเนี่ย วันนี้ก็จะพาไปทำบุญนะ การกระทำอะไรนี่ถ้าเราคิดว่าเราทำเพื่อให้มันจะได้ แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะเอา เพื่อผลประโยชน์ส่วนตนนี่ อันนี้บางทีเราอาจจะเสียก็ได้ อย่างเราไปไหนมาไหนก็แล้วแต่นี่ ว่าที่จากการให้นี่มันได้กลับมาแบบคุ้มค่ามาก มันได้กลับมาแบบเกินความคาดหมายเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้หวัง เมื่อเราไม่ได้หวังนี่ การที่เราจะไปได้อะไรมานี่คือไม่ได้มันก็เสมอทุนเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้หวัง ถ้ามันได้มาก็เป็นกำไร อันนี้คือทางธรรมนะถ้าเราไปมองทางโลกมันก็อีกมุมหนึ่ง แต่ถ้าเรามองทางบุญ เวลาเราให้เวลาเราเสียสละ เหมือนเราไม่ได้ แต่ว่าเรากลับได้อย่างมีคุณค่าอย่างมีความแบบ ยืนยาว แล้วก็ไม่เน่าไม่เสีย ไม่มีใครมาลักมาขโมย ไม่มีใครที่จะมาแย่งเอาจากจิตใจเราได้ อย่างบางคนเอาอาหารมาถวายพระ พอถวายไปแล้วพระคุณเจ้าท่านก็ฉัน เราก็ได้บุญ วันเวลาผ่านไป อาหารที่เราถวายก็ยังไม่เน่าเนี่ย ทั้งที่มันผ่านไปหลายวันแล้ว เป็นเดือนเป็นปี อาหารเหล่านั้นมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ใจเรา เราได้ถวายแล้วอาหารมันก็ยังสดมันก็ยังใหม่คิดถึงตอนไหนมันก็มีความสุขตอนนั้น เกิดความอิ่มใจไม่ได้กินแต่ว่าอิ่มใจ สุขใจ สิ่งของที่เราถวายพระเนี่ยเป็นจีวรก็ดีเป็นของใช้ก็ดี ท่านอาจจะใช้จนเก่าจนขาด หรือว่าจนแบบไม่ได้ใช้แล้ว แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันยังอยู่ที่เราเนี่ย ถ้าเราได้ระลึกนึกถึงเราก็ยังอิ่มใจสุขใจ โยมบางคนมากราบ ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าเรื่องเสียหายเด้ กราบแล้วก็มาเล่าเรื่องเก่าให้ฟัง โอ้ยตั้งแต่สมัยอาจารย์มาอยู่ใหม่ๆยังบ่ทันมีหยัง ขน้อยนี่แล้วมาถวายตู้เย็น ขน้อยนี่แล้วมาถวายอันนั้นถวายอันนี้ พระอาจารย์ได้ใส่ ตู้เย็นนั้นตั้งแต่สมัยไหนแล้ว อืมตั้งแต่มาอยู่ดงย่างใหม่ๆพุ่นว่าแต่มาอยู่ บ่ทันมีหยังพุ่นแต่ว่าตู้เย็นก็ยังเป็นตู้เย็นของเราอยู่ คือเวลาคิดถึงก็ยังมีความสุขอยู่ในใจว่าเราได้ถวายตู้เย็น คุณยายบางคน มาถวายกะละมังมาถวายหม้อ ถวายอะไรก็แล้วแต่ได้ใส่เราก็ยังคืนหอดกะละมังเราเอา อืม อย่างหลายคนที่มาอย่างวันนั้นคุณยายเยาคุณยายเมียว คุณยายนางยายที่อยู่ราศีแต่ก่อน ซื้อสิ่งซื้อของมาถวาย ถวายก่อนบ่มีอย่างมาใหม่ๆ เราก็ซื้อหม้อซื้อกะละมัง จริงของอันนั้นอันนี้ มาเถอะมากราบก็โอ้ยขึ้นหอดเนาะอาจารย์ สมัยก่อนเขาหน่อยเอาหม้อเบอร์สี่สิบมา เอากะละมังมาเท่านั้นเท่านี้ถามว่ากะละมังนั้นหม้อนั้นโอ้ย จักไปใส่แล้ว แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันอยู่ไหนมันอยู่ในใจเรานี่ อันนี้คือสิ่งที่มันไม่เน่า สิ่งที่มันไม่สูญหาย สิ่งที่เราสามารถระลึกนึกถึงแล้วเกิดความอิ่มใจปิติใจสุขใจ อันนี้เราเข้าใจอยู่แล้วแหละ แต่ว่าสำคัญว่าการที่เราจะทำได้การที่เราจะละได้มันไม่เป็นเรื่องง่ายป่ะเนี่ยอย่างที่เราจะไปทำบุญเนี่ย ไม่ต้องว่าทำหลายดอก ทำคนละร้อยคนละยี่สิบบาทก็ถือว่าโอ้ยบางเทื่อก็คิดแล้วคิดอีกแต่บางคน เออกูที่ทำบ่ทำเนาะเพราะว่า บางทีมันก็เป็นเรื่องยากเลยคือบางคนมันก็ไม่มี เออบางคนมันก็ ไม่สามารถที่จะ ทำได้ เพราะว่ามันไม่มี แต่ว่าอาตมาก็อยากได้บุญกับคุณยายอยู่นะ เพราะว่าอะไร เพราะอยากให้เอาบุญไปต่อบุญ ก็เลยว่าจะถวายคนละสามร้อย เอาสาธุนะ สาธุ เพื่อให้คุณยายเดี๋ยวบอกกูได้เงินเราไปสามร้อยนะ พอดีละกูบ่ได้จกของกูพอดีละบ่แม่ไหน เคยฟังโครงการคนละครึ่งไหม หืม ที่เขาแบบ ผ่านๆมาน่ะ รัฐบาลให้ครึ่งหนึ่ง เราก็ออกครึ่งหนึ่ง นะเพราะว่าสามร้อยกูก็ท่านสิบบาทเหลือนั่นกูก็ไว้ที่ว่า เฮ้ย มันจะได้บุญหรือมันจะขาดทุนก็ประจักษ์แล้ว นะถ้าอาจารย์ให้สามร้อยกูก็ออกใส่สามร้อยเป็นหกร้อยพอดี ก็สิบ่ได้บุญตืมบุญอยู่บ่ อันนี้โครงการ คนละครึ่ง อาจารย์เครื่องหนึ่งไม่ใหญ่เครื่องหนึ่งเออ สิบ่ได้บุญนำกันอยู่บ่ เพราะอะไรรู้ไหม อาตมามาคิดแล้วคิดอีก ปกติก็ทำอยู่แล้วนะ สมมติพระอาจารย์ทำบุญเข้าสามหมื่น ก็สามหมื่นเสืออาจารย์ก็คือเก่าเอาให้แม่ใหญ่คนละสามร้อย แม่ใหญ่ก็ไปทำบุญคือเก่า แต่ว่ามันสิได้กำไรได้บัดนี้ ได้กำไรอย่างไรฮู้บ่ แม่ใหญ่เอาไปต่อทุนให้ ให้สามร้อยแม่ใหญ่ก็ไปต่ออีกสามร้อยสมมติซื้อดอกอย่าเฝ้าขึ้นยาก มันจะว่ากูสิออกอยู่บ่กูบ่ออกก็ได้นะ สิมาบังคับให้กูออกสามร้อยบ่ เชื่อ กูก็บ่ได้หัวซ่าล่ะกูได้แล้วกูก็สิเอาเลยล่ะ กูสิบ่ทำก็เลยก็บ่จักบ่จะว่าอีก อันนี้ก็แล้วแต่ อืม ถ้าอยากได้บุญก็ทำ บ่อยากได้บุญก็เก็บใส่กระเป๋าโลดขี่รถน้ำหมู่ซื่อๆก็บ่เป็นหยัง ย่อมือเอา สาธุ บัดเวลามันบุญมันเกิดบัดนี้มันบ่คือกันเด้ เหมือนเวลาเราทำอะไรนี่เราทำแล้วเราก็ได้ผล คันเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้ก็เห็นแต่เขาได้แม่นบ่ สมมุติว่าเวลาผลบุญมันส่งให้ คนอื่นเขาทำบุญ เขาก็ได้กินแม่นบ่ เขาก็กินเขาก็อิ่มเขาก็แซ่บเขาได้ใช้เขาก็ได้ดีได้นั่นได้นี่ อันเฮาเนี่ยบ่ได้ทำนำเขาเฮาเห็นเขาใช้ เฮาสิได้ใช้นำเขาอยู่บ่ เฮาเห็นเขากินเฮาสิได้กินนำเขาอยู่บ่ เฮาก็เบิ่งแต่เขากินแล้วโอ้ยเท่านั้นเราเฮ็ดได้เราก็ได้กินเนาะ เท่านั้นเราใช้ได้แล้วพอเราเฮ็ดมาเราก็ได้ใช้เราก็ได้อิหยังของเราพอเราเฮ็ดมา เฮาบ่ได้เฮ็ดเฮาบ่ได้อิหยังนำเขาเฮาก็สินั่งเบิ่งเขากินแล้วบัดนี้ คือกันกับนั่งเบิ่งเขาทำบุญนี่ เขาก็สินั่งกินแซ่บอันนี้โอ้ยสดน้ำแซ่บแห้งโอ้ยสิมันมีแห้ง อันนี้สมหงนัวแห้งแซ่บ เฮ้ยแซ่บแห้งเว้ยอันนี้ก็แซ่บ เป็นหยังเขาเฮ็ดเขาได้กินบัดนี้แม่ใหญ่ก็สินั่งน้ำลายไหลเอ้ย กูบ่ได้กินแล้วกูบ่ได้เฮ็ดกูก็สิได้นั่งเบิ่งเขากินกลืนน้ำลายอยู่เอือกเอือกอยู่อันนี้คือกัน ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ การกระทำอะไรทุกอย่างมันมีผลอยู่ในตัวของมันแล้ว ครูบาอาจารย์ก็ดีหรือว่าใครหลายคน คุณแม่ด็อกเตอร์อย่างเงี้ย ที่ทำทำบุญได้เพราะว่า มีคนทำบุญ การที่จะมีคนทำบุญก็เพราะเราไปสร้างบุญให้เขาเห็น เขาก็เลยทำบุญกับเราเขาก็เลยเอามาฝากบุญ ต่อบุญให้มันได้บุญเพิ่ม ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายก็เหมือนกัน ออกแสวงหา เฮาก็จะได้ไปเบิ่งบ้านนั้นบ้านนี้ เตรียมกระเป๋าไปนำเนี่ยล่ะ เอาไปใส่หยัง ใส่น้ำ กินบ่ได้ก็ใส่กระเป๋า ได้แล้วก็มาใส่รถ เก็บไว้ กลับมาวัดวัดก็ไปไว้กุฏิเอา เดี๋ยวเอาเองล่ะ เดี๋ยวก็จะได้ยิน บ้านใดบ้านใดก็เก็บเอาหมดนะปะนะ กินบ่ได้ก็สร้างมัน แลกแต่ซอยกูจะเอามาเลยล่ะ จะกองจะกองก็แล้วแต่ พูดแล้วเพิ่น แน่นอนไปไง ปานสู้ไปทุดงไปไม่แรก ปานสู้ไปธรรมยาจารแรกๆกระเป๋าสองกระเป๋า พอมือหลังมาสามสี่ กวดสิแล้วเต็มตึงจักอะไรเป็นอะไรมันท่านบอก อันนี้ก็ธรรมดาหรอกมันเป็นธรรมดากิเลส โอ้เล่นซื่อๆได้ยายอย่าไปเฮ็ดอีหลีได้ ปฏิว่าสี่โพงให้กูแล้วไว้กูจัดตักจัดเต็มเลยปฏิว่า พวกเราทั้งหลายนี่มาเพื่อละมาเพื่อลด มาเพื่อสร้างบุญให้กับคนเองเฮาบ่ได้มาเอาบ่ได้มาแสวงหาผลประโยชน์ บ่ได้มาหวังได้หวังรวยบ่ได้มาหวังว่าสิมีอะไรที่ให้มันได้ ด้วยความโลภ หรือว่าบ่ได้มาเพื่อสิมาโกรธมาเกลียดมาเครียดมาซัง เฮามาละเฮามาปล่อยมาวาง ให้เฮามีความเมตตาเฮาฮู้จักให้อภัย บ่ยึดมั่นถือมั่นอันนี้ทางที่เราจะต้องทำ สิ่งที่เราจะได้เราก็จะนำตนไปสู่ความสุขนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ บัดนี้เฮาอยากทุกข์หรือว่าเฮาอยากสุข เฮาอยากหลงหรือว่าเฮาอยากแบบปล่อยว่าง เฮาก็มาถามเจ้าของว่านี่ คันเฮาอยากได้เฮาอยากมี อยากร่ำอยากรวย หรือว่ายังเขียดยังซังบ่พออกพอใจ ยังหลงยังยึดมั่นถือมั่น เฮาก็สินำตนไปสู่ความทุกข์ เฮาก็สินำตนไปสู่ความ ยึดมั่นถือมั่น ก็คือนำไปสู่ความเสื่อมทางธรรม นำไปสู่อบาย มันก็สิไปแล้วไปหาสิ่งบ่ดีบ่งาม เฮามักจังซั่นบ่ หรือว่าเราที่จะแบบมาแล้วเรามาขัดมาเกามาลดมาละมาปล่อยมาวาง ให้เฮามีความเมตตา ให้ฮู้จักให้อภัย สามารถที่จะ นิ่งได้ สงบได้ ไม่เอาแต่ใจตนเอง หรือว่าไม่ให้ความหงุดหงิด หรือว่าความไม่พออกพอใจมันแสดงออก สามารถที่จะปล่อยว่างได้ ลดละความยึดมั่นถือมั่นได้ สบายบ่ได้ไปทุกข์บ่ได้ไปฮ้อนบ่ได้ไปอีหยังหลาย เพราะว่าเราอยู่กับบุญคือความดีที่เราทำ เราอยู่กับธรรมคือคุณค่าประโยชน์สติปัญญา หรือว่าธรรมะที่จะนำตนไปสู่ความ พ้นทุกข์ในแต่ละเรื่อง ในแต่ละคน ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่วันนี้จึงออกแสวงหาอีกหาบุญเนาะยายเนาะ อยู่วัดก็ได้บุญอยู่ดอกก็ไปเอาบุญนำผู้อื่นนำ เอาบุญต่อบุญ ให้มันได้บุญเพิ่มขึ้น แต่ว่าจะซื้อกับบางเทื่อก็คือกันก็เฮามัน อยู่ซื่อๆก็บ่อยู่นะนะหาเรื่องให้เจ้าของตมานี่ล่ะ หาเรื่องให้เจ้าของแบบ ยากแล้วเมื่อยแล้วก็ยังหาเรื่องให้ผู้อื่นยากนำ หาเรื่องให้ผู้อื่นลำบากนำ กูสินอนอยู่วัดสบายสบายกูก็นอนบ่ได้ดอกหมู่ไปหมดคันบ่ไปกูก็จะอายหมู่บัดว่า กูป่วยซะบ่บัดว่า เออกูขี้คร้านกูก็สิบ่สบายซะดอกบ่ได้สบายย้อนป่วยจั่งใดขี้คร้าน จั่งซั้นบ่ อันนี้ก็เสียดายเด้น่าเสียดาย อ้าววันนี้ก็ฝากไว้เดี๋ยวจะได้ฉันข้าว แล้วก็จะได้เตรียมตัวเดินทาง อาจารย์ก็มีงานเทศอีกได้วันนี้วันนี้ก็จะไปส่งสักวัดหนึ่งสองวัด แล้วก็จะไปเทศต่ออีก ยันบ่ไปก็ได้ คันบ่ไปก็บ่ได้วันว่าบ่ได้ย้อนหยังได เพราะว่าเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนเคารพนับถือกัน ให้เขาเห็นด่าเนี่ยจะน้อยก็ไปทำบุญนำเขานำนั่นล่ะให้เขาดีใจ บางครั้งบางทีมันก็เลยต้องแบ่งกัน จากผู้ใดต่อผู้ใด บางเทื่อเฮาก็ เสียดาย ก็ที่บ่ไปก็เสียดาย ไปบางเทื่อก็เลยต้องทำใจต้องยอมรับ เดี๋ยวก็ค่อยให้พระคุณเจ้าพาไป เคยไปเคยมาเคยเฮ็ดเคยทำอยู่ ก็คือสิบ่เป็นหยังดอก ก็สิได้บุญนำกันอ้าวตอนนี้ละ ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม ในคุณงามความดีในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ